สรุป ค่าธรรมเนียมการขายทอดตลาดและค้าของเก่าฉบับล่าสุดด้วยกระทรวงมหาดไทยประกาศกฎกระทรวง ลดค่าธรรมเนียมใบอนุญาต ขายทอดตลาดและค้าของเก่าลงครึ่งหนึ่ง ใช้อัตราค่าธรรมเนียมใหม่ กรณียื่นคำขอออกใบอนุญาตตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป กรณียื่นคำขอออกใบอนุญาต ก่อนวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 และออกใบอนุญาตตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป สำหรับใบอนุญาตให้ขายทอดตลาดและค้าของเก่าประจำปี 2565 จะหมดอายุลงในวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ซึ่งหากพ้นกำหนดแล้ว ผู้ประกอบการที่ยังมิได้ยื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตจะมีความผิดฐานทำการขายทอดตลาดและค้าของเก่าใบอนุญาตขาดอายุ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. ค่าธรรมเนียมขายทอดตลาดปีละ 7,500 บาท 2. ค้าของเก่าประเภทโบราณวัตถุ ปีละ 6,250 บาท 3. ประเภท เพชร พลอย เงินทอง นาค อัญมณี 5,000 บาท 4. ประเภทรถยนต์ 3,750 บาท 5. ประเภทอื่นๆ 2,500 บาท